สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 กรกฎาคม 2568 วันนี้มี 8 คู่ครับมาฝากกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยครับ คู่แรกวันนี้ครับในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกพริสติน่าเจอกับเชริฟติรัสโพในเวลาตี 1ครับ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับ ผมมีเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียม 20 ตัว มาแจกกันกับกิจกรรมทายสกอร์ครับว่าพริสติน่าเจอกับเชริฟติรัสโพวันนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับ วิธีการร่วมสนุกก็เพียงแค่พิมพ์คำตอบลงไปในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมแคปรูปคำตอบส่งไปในกลุ่มอีกที เพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนที่บอลคู่นี้จะเริ่มเตะครับ หรือว่าก่อนเวลาตี 1ครับ ทางเข้ากลุ่มคือ Line @jk1688 หรือว่าจะคลิกลิงก์ที่ผมแนบไว้ข้างล่างก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนแนวทางของคู่นี้ครับ เดี๋ยวผมส่งให้ก่อน 2 ทุ่มในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธง แล้วเจอกันในกลุ่มนะครับ คู่ที่ 2 ครับ อักโตเบเจอกับลีเกวอซอในเวลา 5 ทุ่มลีเกวอซอกำลังเข้าฟอร์มเลยครับ ชนะมาต่อเนื่อง 4 นัดแล้วนะฮะ นัดแรกที่เจอกันลีเกวอซอเองก็ชนะไปก่อนด้วย และมาดูฟอร์มของทั้งคู่ในเกมวันนั้นลีเกวอซอนั้นดูดีกว่าเยอะครับ โดยเฉพาะเกมรุกนะฮะ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปลีเกวอซอที่ 0.75 คู่ที่ 3 ครับเอเวสเทมเปเร่เจอกับ FC ชัคตาโดเนตส์ในเวลา 5 ทุ่ม ผมว่าเอเวสเทมเปเร่น่าจะถอดใจแล้วครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจากนัดที่ผ่านมาก็เห็นว่าต่างชั้นกันเกินไปครับทำอะไรไม่ได้เลยกับการเจอ FC ชัคตาโดเนตส์ครับ โอกาสที่พวกเขาจะเจอถล่มยับอีกนัดหนึ่งในวันนี้เป็นไปได้สูงครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป FC ชัคตาโดเนตส์ที่ 1 ลูก คู่ที่ 4 ครับฮักเคนเจอกับสปาร์ตักเตอร์นาวาในเวลาเที่ยงคืนในนัดที่เจอกันเล็กแรกฮักเคนนั้นทำได้ดีครับ แล้วก็กุมความได้เปรียบไปก่อนนะฮะด้วยการเฉือนชนะมา 1-0 ครับตัดภาพมาดูผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทางฝั่งฮักเคนเจ้าบ้านวันนี้ครับ 5 นัดที่ผ่านมาจากทุกรายการพวกเขาชนะไปถึง 4 เกมด้วยกันส่วนทางกับสปาร์ตักเตอร์นาวาครับที่แพ้มา 4 นัดต่อเนื่องและมีถึง 3 นัดในบ้านที่ทำประตูไม่ได้เลยครับสภาพแบบนี้ผมมองว่าโอกาสที่จะแพ้กลับไปเป็นไปได้สูงเลยแหละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปฮักเคนที่ 0.75 คู่ที่ 5 ครับ CFR ครูเจอกับปาร์คซิเซในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง CFR ครูเล่นในบ้านได้แข็งแกร่งสุดๆครับและนัดล่าสุดที่เจอกับปาร์คซิเซพวกเขาก็ทำผลงานได้ดีกว่าถึงแม้ว่าจะจบด้วยการเสมอกันไปก็ตามครับแต่ว่าวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านผมว่าดูน่าลุ้นน่าเชียร์กว่าเยอะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไป CFR ครูที่ 1.25 คู่ที่ 6 ครับฮาโปเอลเบเชวาเจอกับเลฟสกี้โซเฟียในเวลาตี 1ฮาโปเอลเบเชวาเป็นทีมที่เล่นได้ดีเลยนะครับ9นัดที่ผ่านมาจากทุกรายการพวกเขาไม่แพ้ใครแถมเกมในบ้านนั้นก็แข็งแกร่งสุดๆ3นัดล่าสุดชนะติดต่อกันมาครับยิงรวมไปทั้งหมด12 ประตูส่วนทางฝั่งของเลฟสกี้โซเฟียครับภาพรวมถือว่าดูดีไม่แพ้กันครับแต่อย่าลืมว่า5นัดล่าสุดนั้นเป็นเกมที่เลฟสกี้โซเฟียนั้นเล่นในบ้านล้วนๆเลยครับแล้วพอมาดูฟอร์มเกมเยือนของเลฟสกี้โซเฟียผมมองว่าเสมอเยอะไปหน่อยครับแสดงว่าเลฟสกี้โซเฟียฟอร์มเกมเยือนไม่ได้ดูดุดันแล้วก็น่ากลัวมากพอที่จะบุกมาคว้าชัยชนะออกไปได้ง่ายๆในเกมวันนี้ครับฮาเปอร์เบเชว่า เล่นนอกบ้านมา 5 นัดต่อเนื่องแล้วก็ไม่แพ้ใครด้วยครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านก็น่าจะเพิ่มความมั่นใจและความได้เปรียบขึ้นไปได้อีกครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปฮาโปเอลเบเชวาที่ 0.5 คู่ที่ 7 ครับ NK Publicum Celje เจอกับซาบา FK ในเวลาตีหนึ่งนัดล่าสุดเจอกันก็ถือว่าสูสีกันอยู่นะครับแต่ว่า NK Publicum Celje ก็ชนะไปในนาทีบาปครับวันนี้มาเจอกันเลขที่ 2 ครับผมมองว่าซาบา FK เองก็เล่นได้ดีนะฮะไม่น่าแพ้ง่ายๆในเกมวันนี้ครับสถานการณ์ที่ตามหลังอยู่วันนี้ก็ยังไงก็ต้องลุยเต็มที่ครับและภาพรวมฟอร์มที่ผ่านมาของซาบา FK ก็ไม่ได้ย่ำแย่แต่อย่างใดนะฮะเพิ่งจะมาหลุดแพ้เกมล่าสุดนี้เองนะฮะนอกนั้นพวกเขาไม่แพ้ใครมาต่อเนื่อง 9 นัดแล้วครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองซาบา FK ที่ 0.75 คู่ที่ 8 ครับปาติซานเบลเกรดเจอกับ AEK ลานาคาในเวลาตี 2เจ้าบ้านหลุดฟอร์มไปค่อนข้างเยอะครับออกทะเลเลยฮะ4นัดที่ผ่านมานั้นแพ้รวดครับส่วนทางกับ AEK ลานาคาครับที่ยิ่งเล่นยิ่งดีครับ5นัดต่อเนื่องแล้วที่พวกเขาไม่แพ้ใครแล้วในนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็น AEK ลานาคาครับที่เกมรุกดูดีกว่าเยอะเลยฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไป AEK ลานาคาที่ 0.25 และนี่คือทั้งหมด 8 คู่ประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 กรกฎาคม 2568 ครับเดี๋ยวจบคลิปนี้เราไปเชียร์บอลสดด้วยกันต่อในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงนะครับผมจะเริ่มทยอยส่งแนวทางบอลสดประจำวันนี้ให้ตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นมาเชียร์บอลสดไปด้วยกันนะครับขอเดียวกันเชียร์บอลไปด้วยกันแล้วก็จะได้เฮไปด้วยกันในทุกๆวันในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงครับทางเข้ากลุ่มคือ Line @jk1688 หรือว่าจะคลิกลิงก์ที่ผมได้ไว้ข้างล่างก็ได้เช่นเดียวกันและสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ